สวัสดีครับ เคยเจอกันนะครับวลีภาษาอังกฤษที่เห็นบ่อยมาก แต่พอจะใช้เองทีไรก็งงทุกที ใช่แล้วครับ ผมกำลังพูดถึง be supposed to นี่แหละครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกทำความเข้าใจวลีนี้ให้เคลียร์กันไปเลย หลายคนน่าจะเคยสงสัยนะครับว่า เอ๊ะตกลงมันแปลว่าอะไรกันแน่ แล้วต้องใช้ตอนไหน ไม่เป็นไรเลยครับ ไม่ต้องกังวลไป เพราะเดี๋ยวเราจะมาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันเลย โอเคครับ ก่อนจะไปดูความหมายเนี่ยเรามาเริ่มกันที่เขาเรียกว่าสูตรหลักของมันกันก่อนดีกว่าครับ คือถ้าเราจำสูตรนี้ได้นะ การใช้งานทั้งหมดจะกลายเป็นเรื่องง่ายไปเลย นี่เลยครับ โครงสร้างของมันจำง่ายๆนะครับ เริ่มจากประธานของประโยค ตามด้วย verb to be ที่ผันตามประธาน แล้วก็ supposed to และจุดที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือต้องตามด้วยคำกริยาช่องที่ หนึ่ง ที่ไม่ผันรูป หรือที่เราเรียกว่า infinitive นั่นแหละครับ แค่นี้เลย ง่ายมาก เอาละครับ ถึงโครงสร้างมันจะดูง่ายๆ ตรงไปตรงมาแบบนี้ แต่ความเจ๋งของมันก็คือวลีเดียวเนี่ยสามารถสื่อความหมายหลักๆ ได้ถึง สาม แบบเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูกันทีละอย่างเลยนะครับ มาเริ่มกันที่ความหมายแรกเลยครับ เราใช้ be supposed to เพื่อพูดถึงหน้าที่หรือความรับผิดชอบครับ พูดง่ายๆก็คือใช้บอกว่ามีบางอย่างที่ใครคนหนึ่งเนี่ยถูกคาดหวังให้ทำหรือมันเป็นสิ่งที่ควรจะต้องทำอยู่แล้วตามบทบาทนะครับ ลองดูตัวอย่างนี้นะครับ The children are supposed to be at school by seven a m ประโยคนี้ก็หมายความว่าเป็นหน้าที่ของเด็กๆเลยนะ หรือเป็นสิ่งที่ทุกคนคาดหวังว่าเด็กๆ เนี่ยจะต้องไปถึงโรงเรียนภายในเจ็ดโมงเช้าครับ ทีนี้มาดูความหมายที่ สอง กันบ้าง อันนี้จะคนละเรื่องกับเมื่อกี้เลยครับ เราใช้มันเพื่อพูดถึงอะไรบางอย่างที่คาดว่าหรือควรจะเกิดขึ้น แต่สุดท้ายแล้วมันดันไม่เป็นแบบนั้นซะงั้น ประโยคนี้เห็นภาพชัดเลยครับ The train was supposed to arrive fifty minutes ago. ความหมายที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังก็คือ เฮ้ย นี่รถไฟมันยังไม่มาเลยนะ ทั้งๆที่ตามตารางเนี่ยมันควรจะมาถึงตั้งแต่ ห้าสิบ นาทีที่แล้ว เห็นไหมครับว่ามันผิดจากที่คาดไว้ และแล้วก็มาถึงความหมายหลักอย่างที่ สาม ครับ อันนี้เราจะเจอบ่อยมากในรูปปฏิเสธก็คือ not supposed to ซึ่งใช้เพื่อบอกว่าอะไรบางอย่างเนี่ยมันไม่ได้รับอนุญาต หรือพูดง่ายๆก็คือเป็นข้อห้ามครับ อย่างประโยคที่ว่า We are not supposed to use the internet for personal reasons at work. มันก็แปลตรงๆเลยว่า เราไม่ควรจะใช้อินเทอร์เน็ตเรื่องส่วนตัวในที่ทำงาน เห็นไหมครับว่า not supposed to ในบริบทนี้ มันคือการบอกกฎบอกข้อห้ามแบบชัดๆ เลย โอเคครับ ทีนี้เรามาดูกันบ้างว่า แล้วถ้าเราจะใช้วลีนี้กับเวลาในปัจจุบันแล้วก็ในอดีตล่ะ จะต้องทำยังไง บอกเลยครับว่าง่ายกว่าที่คิดเยอะเลย เคล็ดลับมีอยู่แค่อย่างเดียวเลยครับ จุดเดียวที่ต้องเปลี่ยนตามเวลาก็คือ verb to be เท่านั้นแหละครับ ถ้าเป็นปัจจุบันก็ใช้ is am are ถ้าเป็นอดีตก็เปลี่ยนเป็น was หรือ were ส่วนที่เหลือไอ้เจ้า supposed to กับกริยาที่ตามมาเหมือนเดิมเป๊ะๆเลยครับ ไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลย และนี่คืออีกหนึ่งจุดที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ เวลาที่เราใช้ be supposed to ในรูปอดีต ส่วนใหญ่มันจะมีความหมายแฝงอยู่ว่า ไอสิ่งที่ควรจะทำในตอนนั้นอะสุดท้ายแล้วมันไม่ได้เกิดขึ้น หรือว่าทำไม่สำเร็จครับ
ตัวอย่างนี้ชัดเจนสุด ๆ เลยครับ I was supposed to turn in the math homework yesterday, but I couldn't finish it. เห็นไหมครับ มันบอกว่าเมื่อวานนี้ฉันควรจะต้องส่งการบ้านเลข นี่คือสิ่งที่ควรจะทำ แต่ท่อนหลังมันเฉลยเลยว่า แต่ฉันทำไม่เสร็จ นี่แหละครับ หน้าที่ในอดีตที่ทำไม่สำเร็จ
เอาละครับ พอเรารู้จักประโยคบอกเล่าแล้ว ก็ต้องมาถึงคำถามกันบ้าง แล้วถ้าเราอยากจะตั้งคำถามด้วยวลีนี้ล่ะครับ จะต้องทำยังไง มาดูโครงสร้างกันเลยครับ ไม่ยากไม่ยาก วิธีการง่ายนิดเดียวเลยครับ แค่สลับที่กันนิดหน่อย คือเราจะย้าย verb to be พวก is am are มาไว้ข้างหน้าประธาน แค่นั้นเลย หรือถ้ามีคำถามอย่าง what where when ก็เอาคำพวกนั้นไปวางไว้หน้าสุดก่อน จบเลยครับ ง่ายๆ แค่นี้แหละ ลองฟังตัวอย่างกันดูนะครับ เช่น What am I supposed to do? ตกลงฉันต้องทำอะไรเนี่ย หรือ What time are we supposed to be there? เราต้องไปถึงที่นั่นกี่โมงเหรอ เห็นไหมครับว่าเป็นคำถามที่เราได้ยินได้ใช้กันบ่อยมากในชีวิตประจำวันจริง ๆ
และก่อนที่เราจะจบกันไปเรามาสรุปทบทวนกฎทอง สอง ข้อที่สำคัญที่สุดกันดีกว่าครับจำสองข้อนี้ได้นะ รับรองว่าใช้ be supposed to ได้อย่างถูกต้องไม่พลาดแน่นอน
กฎข้อแรกเลยนะครับ ต้องมี verb to be เสมอ ห้ามลืมเด็ดขาด และกฎข้อที่ สอง คำกริยาที่ตามหลัง to มาเนี่ย ต้องเป็นรูปดั้งเดิม หรือ infinitive เท่านั้น ห้ามเติม s ห้ามเติม ed ห้ามอะไรทั้งนั้นครับจำแค่ สอง ข้อนี้ไว้สบายมากครับ
และนี่ก็คือทั้งหมดของการทำความรู้จักกับ be supposed to ครับ หวังว่าตอนนี้ทุกคนจะเข้าใจกันมากขึ้นแล้วนะครับ ทีนี้ก็ลองคิดเล่น ๆ ดูสิครับว่าประโยคแรกที่จะลองเอาวลีนี้ไปใช้ จะเป็นประโยคเกี่ยวกับอะไรดีนะ